สวัสดีครับ มาพบกับ Honda HRV EL นะครับ eHEV ปี 2022 ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 899,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอนอยู่ที่ 10,000 บาท ส่วนค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงเลยครับผ่อน 15,900 ครับ 72 งวด 6 ปี หรือ 14,070 บาทครับ 84 งวด 7 ปี รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะหนังสีเทาพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก ABS ไมล์น้อยนะครับ 20,900 กิโลเมตรเท่านั้น สีเดิมทั้งคันครับ ไม่เคยทำสี มี warranty นะครับ 5 ปีครับ หรือ 150,000 กิโลเมตร รับประกันระบบ Hybrid นาน 5 ปีครับ ไม่จำกัดระยะทาง รับประกันแบตเตอรี่ Hybrid นาน 10 ปีครับ ไม่จำกัดระยะทาง แอร์แบ็ก6จุดนะครับ ระบบ Honda Sensing เตือนก่อนชนออกเลนครับ Paddle Shift ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันครับ กาญจนาภิเษกกรุงเทพ